สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา รีวิวนะ อันนี้ behind the scene นะแนนซี่สมัยจ้ากับรายการ เมามันบันเทิง Fasai skyblue เมามันสนั่นเมืองโอ้สี่รายการก็โปรดติดตามเนาะของเอเชียอัปเดตนะ ตอนนี้อยู่ที่ห้องส่งของคุณวรุษ ห้องส่งเราก็อยู่ชั้นห้า Imperial นะคะ อ่ะ แล้วจริงๆเนี่ยหน้ากากอันเนี้ยคุณสมบัติดีมากเลยนะ เป็นของเกาหลีก็เรียกอะไรนะกำลังดังๆอ่ะ ก็ ใช้ได้สี่ครั้ง แล้วก็ เรียกว่ามีสี่ชั้นน่ะ วิธีใช้ก็ง่ายมากเลย เขาใจอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะลื่นลง เพราะมันจะฟิตไปเลยอ่ะ แล้วก็หายใจสบายมากเลย นะ ก็คือสามารถจะสั่งซื้อได้ ไม่บอกราคาดีกว่า ราคาพิเศษเพราะเราเป็นคนที่สั่งมาเอง นะคะ ก็ สั่งมาเยอะของเกาหลีดีมากเลย แล้ววันนี้เนี่ยก็จะมา พูดถึงเครื่องตรวจ โควิด ซึ่งตอนนี้ได้รับอย.แล้ว นะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ อันนี้ behind the scene ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Fasai skyblue channel มีคูปองให้ สองพัน ฟรี สำหรับวันนี้ ได้เวลาอัดเทปแล้ว สวัสดีค่ะ